Help! Watch out!
ไกลไกลตัวนึงนะ
Watch out!
ตัวนี้ตัวนี้
Watch out!
เราก่อนเราก่อน
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's breaking down. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in.
พรสวรรค์นั้นไม่ใช่สิ่งที่มีมาแต่กำเนิด แต่มันเกิดจากผลลัพธ์ของการที่ได้ฝึกฝน
บูสแคม
เคิดยังไงในนี้
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Sorohee วันเดอร์เซนครับ ก่อนจะไปชมคลิปกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ โอเคพร้อมแล้วก็ไปกันเลยวัยรุ่นจี Let's go อ่ะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แบบเลยเราแบบ เล่น
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Thank you.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
สู้มันสู้มันสู้มัน
อ๋อชิบหายเดี๋ยวลูกซอง
เฮ้ยพี่ข้างหน้าข้างหน้ามีตัว
Watch out!
ไม่นะ
ดูระวัง
สี่กระบอกเดียวโอเคไปหาเบอร์สองกัน
ไม่โดน
เพิ่งมาอย่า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 เพิ่งมา
อะไรไปข้างล่าง
ตัวนึงพี่เขา
เยอะเยอะอยู่
เดี๋ยวช่วยข้างล่างมาเด็กสัตว์ให้เละเลย
รอมันดักรอดัก
ไหนเลย
ก็ไปถึงเนี่ย
มาเบอร์สามมาเร็วอยู่กันไหม
มาแล้วมันมาแล้ว
เปล่าเอาไว้
รอมันต้องรอมันตัวหนึ่งอะรอมัน
ขึ้นไปหมด
ขึ้นมาค่อยค่อยเล่นมา ค่อยไปติดน้องมาเร็วเร็ว
อยู่รอบนอกกันพี่
ไปค่อยเล่นอยู่เดี๋ยวอยู่ให้ว่าอย่าหลุดนะ
อยู่ห้องหน้าเราห้องหน้าเรา
อยู่ข้างล่างก็มี
อย่าหลุดนะอย่าหลุด
ตีนะ
สวย กันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อยู่ที่ด้วยกันปะ
อย่าหลุดจะหลุดเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆอยู่ด้วยกัน
โอเวตี้หนึ่งแล้วนะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
หมดยังหมดยัง
ที่โมเบตี้หนึ่งแล้ว
ระวังด้วยเผื่อมันติ่ม
ป่าอยู่นะ
ฟาร์มเลยก็ได้
รู้สึกไปเรื่อยๆหาก่อนเผื่อมันแอบนะระวังนะ แอบยิง
แน่นอนแอบมันต้องแอบออก
ระวังระวังก่อน
เอาคนหก
I got supplies.
เอาคนหกไม่มีคนหก
เก็บไว้ผมที
ได้ได้
แต่เป็นลูกซองอย่างเดียว
เอามาแบ่งให้
เดี๋ยว
เบอร์ไหน
หมดแล้ว
น่าจะหมดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้โดนไปแล้วมันมีตัวสุดท้าย
น่าจะหนีได้แหละ
ตัวไอ เอซิโต้
I need a stock.
ไม่บอกจะสู้ได้นะ
I need a stock.
แรงรถไป ไปมานี่ต่อนะ ค่อยๆขยับเล่นทีละเมือง
ไปเลยพี่วงบีบแล้ว
ไอตัวเบจิโต้ไปไหนแล้ว รถมารถมา
มีรถมาพี่มีรถมา
มองไม่เห็นนะ อยู่ตรงไหน
จอดแล้ว
Watch out.
มาหน่อยไม่เห็น
Enemies ahead.
ตรงนั้นเหรอ
ดีกว่า
ตายเลย มาแบบ
มันจะบอกว่าไอ้รังแกไม่มีคนทำ
อืม
เดี๋ยวไอ้รังแกกูเหรอ
I need a stock.
เดี๋ยวเราจะพูด
ไปไหม
แล้วก็บอกไปโทษทีว่าปืนมันลั่นของผม แล้วเหรอ ผมยังไม่ได้อะไรเลย
ผมว่าเลือดไม่มีจะเข้าไปหาก่อน ไปฟาร์ม
ละ
มาเร็ว
เมื่อกี้ใครพี่
ไปฟาร์มหน้าต่อ
กระดาษคนโฮมี
ไม่มีคน
มีคุณสาม
เอาไว้ในกระเป๋ารถเลยก็ได้ เอาไว้ในกระเป๋ารถเลย
เป็นพื้นที่ของเปีย
เอาในกระเป๋ารถ นั่นเองไม่ได้
ไม่มันคิดยังไงมันถึงกดเมื่อกี้
เนี่ย
กดที่กระเป๋าอ่ะแล้วก็มันจะมีมุม กดที่กระเป๋านะแล้วก็จะมี อยู่ที่
เฮ้ย
โอเค
ขวาขวาพี่ขวาขวา
จอดเลยจอดนี่จอดเลย
เลยพี่
วางให้ในรถเลย
อยู่ฝั่งนู้น
น่าจะเป็นบอดบอดยิงกัน
ไปไปเล่นบ้านดีกว่าไหมเนี่ย น้ำมันหมดแล้วไปไม่ถึงหรอก
Watch out
ใช่บอดยิงกัน
มานี่ดีกว่ามันมีไง
คน
นี่ตรงนี้มีตรงนี้มี
นู่น
Watch out
คน
ตรงนี้ก่อน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้นู่น
Watch out
คูณหกอยู่ไหนครับ คูณหกอยู่ที่ไหน
บอดเต็มเลย
ระวังนะอย่าวิ่งลูก อย่าวิ่งลูก คนหรือบอทอ่ะ
บอดบอด
อันนี้บอทพี่
Watch out!
คูณหกอยู่ที่ใครครับ
เออ
อยู่ในรถอะเพื่อน
ตรงนั้นน่ะ
ผมไม่ได้เก็บมาแล้ว
ตรงนี้ประตูบ้านเปิดนะ
Watch out!
ตอนนี้ประตูบ้านเปิดแล้วประตูบ้านเปิดแล้ว น่าจะมีมาแล้วมั้ง
มาแล้วพี่บ้านนั้น มันอยู่เขาบูทแคมป์แล้วอยู่เขานี้กัน
ตายยัง
ได้เลือดจะได้เลือด
ตอนนี้ตายยัง
เนี่ยบ้านหน้าพี่ระวัง
Watch out
บ้านสามหลัง
มีเหรอ
มี ใช่ใช่
ครับ
เป็นต้น อันนี้มืดจัง
มันกระตุกนะ มีด้วย
ต้นคอ
ข้างหน้าแพงพี่
เฮ้ยมีตีนหน้าพี่หน้าพี่
ไปแล้ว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 
ไปแล้ว ล้ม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 
ไม่รอด้วยรอด้วย
ระวังด้วยพี่
ตัวมัน
บ้านฝั่งตรงข้าม
มีตัว
ระวังระวัง
ได้บอดได้บอด
ครบสามครบสี่อยู่ในตรงนี้นะ
Watch out
ครบสามครบสี่
ไอ้ของแต่งเต็มเลยอ่ะ
โอ้ไอ้บอดไม่มีอะไรเลย
ครบสี่อยู่นี่นะ ครบสี่อยู่นี่นะ
โอ้โหกระสุน500เก็บไปทำไมเยอะแยะวะ
I got supplies.
มียาน้ำไหม
ถึงตั้ง500อ่ะ
เก็บเป็นเล่นเกมหน้าเลย
เกมหน้าเกมหน้าไม่ต้องฟาร์มเลย
ลงมาแล้วก็ยิงเลย
เออ
นี่ผมพูดจริงนะเนี่ยเอาไหมใครจะเอาบ้างอ่ะ
ไปบูทแคมป์ดีกว่า
แต่ยาไม่มีนะอะไรวะ
เออ
แต่ยาไม่มี
ผมไม่ได้ยากันเนี่ย
เฮ้ยมีบูท
บูทแคมป์มีบูทแคมป์
ทางบูทแคมป์เนี่ยทางบูทแคมป์มันยิงกันนะ
I need a stock.
บูทแคมป์บูท
ไม่มี scope ไม่ได้หยิบ scope มาเมื่อกี้
เนี่ย
โอ้ยแต่พี่ไม่ได้
หยิบคูณสี่มาให้
เอาป่ะคูณสองมี
คูณสี่
ได้หมด
กำลังเก็บให้
ได้หมด
เบอร์ไหน
คูณสองก็ทิ้งไปแล้ว เอาไม่มี
สอง บูทแคมป์มีนะบูทแคมป์
อยู่เลย
โอ้วิ่งเหมือนเต่า
ระวังนะ
อะไรจะถึงวะเนี่ย
ทั้งวัน
หาที่เล่น
เจ็ด
บูทแคมป์มีไม่มีศพนะ มีศพแล้วบูทแคมป์
ไม่ได้ยินเสียงรถ
พี่เข้าเลยเหรอ
ขวา
มีเข้าแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงรถตรงเนี้ย
ดูให้
เฮ้ยมีตัว
เฮ้ย
เออ
บอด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 เฮ้ยบอด
เกือบไปแล้ว
เฮ้ยมี
เบอร์สอง
มีอยู่พี่
ลงไปแล้ว
บูทแคมป์นะ อยู่บ้านกลาง
ตรงไหนพี่มัก
Watch out!
ล้มบ้านกลางล้ม
วิ่งบ้านแดงวะ
เห็นไหม บ้านแดงบ้านกลางไป
เข้าไป
โอ้ยตกอะไรเนี่ย อะไรวะ กูจะไปอีกทางเสียให้กูตกอ่ะ กูขึ้นยังไงวะเนี่ย
ดูสอง
บ้านกลางลงมาไม่รู้มีกี่ตัวตัวนึง
เฮ้ย
Watch out!
กดมายิงกดมา
เปิดประตูแล้วล่ะ เปิดประตูแล้วนะ
ข้างบนด้วยระวัง
บน
ใครยิงวะบอดยิง
เราจะเพิ่งสนใจเอาตัวก่อน คนก่อน คนก่อน เอาขึ้นได้เข้ามาแล้ว
อุ้ย เข้าไม่ได้วะระวังด้วยนะ กำลังไปเอาไปเพื่อน
Help!
มีตัวนึงมีตัวนึง
Help!
เรียบ
วิ่งเข้ามาเร็วขึ้นมาเร็ว เร็วเร็วขึ้นมาเร็ว ยิง ไปตีมาเร็ว
Mark the location.
มันจะซ้ำผมละเฮ้ย
ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว
ไปตีดิ้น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 
เดี๋ยวกูเล่นเอง
ตีดิ้นก่อน
เฮ้ยนี่
Thank you.
ไปช่วยเบอร์สามไปช่วย
ระวังระวังมันอยู่ข้างกำแพง อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ขอบเลยมันจะบานระเบิดละ
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
อะไรก็เลยเขาเล่นเป็นไรแล้วก็ตัวเดียว
อยู่ไหน
นี่มันตลาดดีวะ
ตัวเดียวยังไม่ปั๊มยาเลยเรามันซ้ำนะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
รู้มา
มันจะซ้ำนะ
โอ้เก็บยาไม่ทันเลยวะ
มันจะซ้ำ
อยู่ตรงบันไดตรงบันไดตรงบันได
ไปผมเล่น
เฮ้ย เบอร์ไหนวิ่งไปอะ
Help!
เจ็บเจ็บเจ็บ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
I got supplies.
เอ อ
ไปไหนละเพื่อน
เออ
ที่วะปืนเราลั่นเพื่อนก็ดี ตัวนั้นแล้วนะ ขอซ้ำสักหน่อยละ
สวยสวย
ตายทีเดียวเลยเหลือตัวสุดท้าย
Thank you.
เกือบนะมันตีคุณภาพแล้ว
คนละตัว
วางของก่อน
ลูกสองยัดไม่โดนอ่ะ ขึ้นไปอ่ะ
ไปไหนแล้วเบอร์สอง
ก็ สองเสียสละ
โอ้โหไม่มีปืนโคตรเลย
โอ้ย
มีกูโหนนะ
บอดบอด
โอ้โหทีนี้ใครจะเล่น
I got supplies.
แต่งปืนเล่นดีกว่า
นี่แหละ
เราไม่ค่อยจะได้ยิง เราจะไม่ค่อย
หายันใส่นายยาน้ำ
โอเค
ของขาดตลาด
ครับ เบอร์สองไปพักแล้วเบอร์สองไปพักแล้ว
สองไม่เล่นแล้วเหรอ
เราบอกไปพัก พักแล้วเพราะว่า เขาเมาขอไปพักก่อน
เมา
อืม ครับ โอ้ย
แล้วเรา
เก็บมาเยอะจัง ใครจะเอา
จิบ
เหลือ13ตัวเพื่อน
อืม เอาเงินไหม25 บาทใครจะเอา
ผมครบแล้ว
ซื้อของ
โอ้ยผมมี80
โอ เคจะลอยไปไหน
เออเอา ปืน flare ไปยิงใส่มัน
รวยแล้วนี่
ปืน flare ไปยิงใส่
เออให้มันมา
มีปืน มีปืนมีปืนแก้ว ไหน
อืม
ไม่มีไม่ถึง
เราอยู่ในวงอยู่นะเราไม่ต้องรีบก็ได้
โอเค
ใจเย็นไว้ เดี๋ยวรีบไปวิ่งไปหามันตายเลย
ไอตัวไอแอบมันเลย
ค่อยๆรีบ
ตัวที่มันเท่าไหร่ตัวที่วิ่ง
อืม
พี่ปาลูกไปพี่เบอร์หนึ่งวิ่งเข้าไปเลย
อืมวิ่ง วิ่งเข้า วงมันจบอยู่ไหนวะนะ โอ้โล่งเลยนะวงจบอยู่ที่โล่ง
ถามไหมพี่ airdrop มีนั่นนะ
Watch out!
airdrop
ให้ดับนะ ไปไหมไปเสียงไหม
แต่เราต้องอยู่ในฐานเราเล่น
อืม
เล่น
ไปเอาอะไรไอ้ดอกวะไม่มีอะไร
ฟาร์มก่อนไหม
ของครบแล้ว
ฟาร์มเผื่อตาย
แต่ละ
เดี๋ยวสิ
เราดูวงก็ได้10 วิ
มันไม่ได้ยิงแถวเราเนี่ย เราไปก็ได้
ไป
ไปเลยไปเลย
มันยิงกัน
ไปก็ไป
มันยิงกันมันไม่ได้ยิงแถวเรานะ
ไม่ได้เราหรอก
วงมันจะจบเลย
น่าจะยิงกันอยู่ตรงนี้อันนี้มันยิงแถวนี้มันก็บวกกัน
ของเยอะดี
อืม
ของก็ไม่เยอะแต่ว่า ชอบรวมตัวกันตรงนั้น
ที่กำบังมันดี
นะเห็นไหม กิโล ระวังนะระวังงูนะ
ผมวิ่งก่อน
งูฉกนะ
วันนั้นเห็นงูแต่ว่ายิงไม่โดน
มันนอน
เล่นสักอย่าง
เจอยูซี่เขาอ่ะ
มองไม่เห็นเลย
รุด แบบเก็บเสียงซะด้วย วิ่งไปอ่ะ
อืมนี่
ตรงนี้แหละ
ยากเลย
เล่นไม่ได้
ดูกัน กระตุกว่ะ อยู่บนเนิน
ที่ชอบ
ก็พอดีเรามาที่นี่
กระตุกนะ
นี่แหละต้องระวังตัวนอนนี่แหละ
ตัวนอน มันเด่นเนี่ย
ไม่ใช่นอนตัวเดียวนะนอนสองสามตัวเนี่ย
มีไหม
มัน
เออ
ตัวเดียวเรายังบางทีเราจะได้
จบเลย
ทางหน่อยดิโอ้โห AW AWM ขยาวอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่เล่นละวงมันเล็ก
รีวิว มันเป็นไหมไม่มี แต่นี้มันต้องวัดระยะ
เปิด
เดี๋ยว
เสียงโฉก
วงน้อยแล้ว
ไอ้วงน้อยแหละโคตรน่ากลัวเลย น่าไม่ขยับเลย
อืม
ยิ่งวงยิ่งน้อย
เออ
มันก็ยิ่ง
น่าถอดของหมดอ่ะ
งูเยอะเลย ยังไงดีไปต่อวิ
แต่ถ้าเรามีไอ้สโคปเนี้ยเราส่องไฟได้เรา
อืม
ไปเรื่อย
ยิ่งคุณแปดมาส่องก็ยิ่งดี
ๆไปเรื่อยๆก็ต้องชาร์จ
ไม่ใช่เราบวกซ้ำเนี่ยมันจะแห่เลยนะมันจะแห่มันมาเรื่อย
ต้องรอดูวงก่อนนะรอดูวงอีกครั้งหนึ่งก่อน
ใช่
ไปเผื่อไปวิ่งไปโดนกับดักมัน ตายอีก มันนอนแอบยิงอยู่
เช็คฝั่งนี้ก่อน
1 นาทีเราก็ ต้องรอนะ เผื่อวิ่งมายิง
ของสนามหน้า
30 วิรอไว้ รอดูก่อนงูมันจบเนี่ย เดี๋ยวมันก็วิ่งมา
ดูก่อน
ให้เรา
ต้องหาพุ่มไม้ก่อน
รีบไปมี
กระเป๋ามันเด่น
มีแต่งูแถวนี้มีแต่งู
เราอยู่ที่สูงไว้อะ
วิ่งนะ อืม ยังไง10 วิ ไปวง
โอ้โหอยู่นี่
นะที่เรา
อยู่กับเรา
รอเลย
แค่
รอเลยรอเลยยังไงมันก็ต้องวิ่งมา ยังไงก็ต้องวิ่งมา
เฮ้ยพี่เจอบ้านนี้ มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
Watch out!
คนเคยลั่น
โอเคครับ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เตรียมเลยเตรียมเลยเตรียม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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฝั่งเบอร์หนึ่งละ ต้นไม้
Help! Watch out!
ไกลไกลตัวนึงนะ
เลยหนึ่ง เลยหนึ่ง
Watch out!
ตัวนี้อีกตัวนึงอยู่นี่อีกตัวนึง
ไหน
Watch out!
เจ็บเจ็บเจ็บ
วิ่งมาก็หนีแล้ววิ่งมาก็หนีแล้ว
Watch out!
เราก่อนเราก่อน
ระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยผม ดันให้ผมดันให้
เดี๋ยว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 
เอาเลย
เดี๋ยวกูเองกูไหวกูไหวกูไหวเดี๋ยวกูโชว์เด็กมาหน่อย
วะ
ดึง
ปากควันก่อนนะ
ก่อนดึงก่อน
โอ้โห
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูโชว์
สมุก
ดึงเลย
เดี๋ยวผมดึงให้
เดี๋ยวกูโชว์เด็กมาหน่อย ไปช่วยกูด้วยเลย
โอ้โห
น่ะแล้วทำไมมึงไม่มาแต่แรก
อยู่นี่แหละ
เอาก็พี่บอกไหว
ไม้
อย่างต้นไม้ไว้มา
อ่ะ
ไหวพ่อมึงกูพูดตอนไหน
มาแล้วมาแล้ว ได้อยู่
โอ้ยเฮียเอ้ย
ต้นไม้เนี่ย
ปาควันอีกลูกหนึ่งนะ
ต้นไม้ต้องช่วยผมก่อนนะต้องช่วยผมก่อน
ช่วยเบอร์หนึ่งก่อนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โอ้ไม่ทันแล้วช่วยผมไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยกัน
อันนี้สุ่มนี่หว่า
ยิงตัวในเข้ามาแล้ว
Thank you.
ปาโมก็เยอะปาโมรอมานะ ไม่ทัน
เจอแล้วเจอตัวแล้ว
เรา
เต้นเลย โอ้โหเหลือ2 4เลยเหรอ4กับ2
กายปั๊มน้ำก่อน เรื่องมันเต็ม ซ้ายซ้ายเห็นไหมนอนไม่นอนอยู่อะนั่นน่ะ หลังต้นไม้
แล้วพี่เหมือนกัน
ไหนไหนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมก้อนหินขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาหินก้อนหินข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ย โอ้โหเชี่ยงู
โอ้ยไม่น็อก
เกือบตาย
กายกายเออก้อนหินนั่นแหละกาย กายขวา
เนี่ย
แล้วแค่สามเพื่อน
ก้อนหินก้อนหินข้างล่างเออ
เอาวิ่งเลยใช่ไหม
ข้างล่างเองเลย
โอ้เกือบตายเพื่อน เราด้วยเราด้วย
โอ้
เชี่ยงู
ย ระวังนะเออก้อนหินข้างล่างนั่น เองระวังนะเออก้อนหินข้างล่างระวัง
มากเลยนะเห็น
ล่างเนินเลย
คนป่า
ไม่เบิดเลยปาสูงเลย ไปเออ
มีคนปาควัน
ปาไฟ
น่าจะนอน
วิ่งมาเนี่ยวิ่งมา จากซ้ายมือ
ปูสโมกมา
เตรียมเลย จะโผล่นั่นจะโผล่อย่าพลาดนะ
ไอตัวเคาะอยู่ไหนดูอ๋ออยู่นู่นโคตรไกลเลย ตัวเคาะอยู่นู่นนะ
Enemies ahead!
มันมีตัว
พี่ดูตัวซ้ายดูตัวขวาพี่
หลังหินเนี่ยหลังหินกลาง
น็อก ตัวเคาะน็อก
สอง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 
ตัวนี้อยู่ไหน
หินหน้ากายหินหน้ากายเลยหินหน้ากาย
อยู่ตรงนี้แหละตรงหินนี่
ไปไหมละมั้ง
ยัง
เออหินตรงนั้นเนี่ยเออ เออนั่นแหละหินตรงนั้นแหละเมื่อกี้มัน
Watch out!
เพราะมันมีสองหินใช่ไหม
ได้สองหิน
มีสองหิน มีสองหินเมื่อกี้มันโผล่แล้วเนี่ยตอนไกลลิง
ตัวน่าจะชุบได้อยู่ตัวไกลชุบได้นะระวัง
จริง
ระวังระวัง
ตัวตรงนี้
ใจเย็นใจเย็นใส่เลือดก่อน
แต่ตัวไกล
ตัวไกลน้องเหลือแค่ก้อนหินสองก้อน
อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวน็อกเดี๋ยวน็อกปั๊มยาก่อน
ตัวสีม่วง
Enemies ahead!
วิ่งเลยวิ่งพร้อมกันเลยตัวเดียวมันลงมาสองตัวข้างหน้า
พี่เอาตัวนี้ผมวิ่งเอาตัวนี้ผมวิ่ง
ไปเอาเลย
เลยวิ่งเลย
ระวังระวังระวัง
ตัวเดียว
แค่ตัวเดียว
นะ
ระวังระวัง
ตัวนึงตัวนึง ไปตามเลยตามเลยตามเลย
โอ้ยนี่ระวัง
สวย
คนดูเลย มันนอกหลายรอบเลยมาชุบได้นี่หว่า
We're the best.
หายาก
เกือบ
จงหมอบกราบลงไปซะ คำนับแด่ข้า